วันนี้เดินอยู่ข้างเรือนไม่รู้จะกินอะไรดี เหลือบไปเห็นใบชะพลู โอ้ แม่เจ้า มามามาตัดตะไคร้กันเลยค่ะ ไปทำพริกแกงค่ะ แล้วก็ตัดใบชะพลูนะคะ ใบชะพลูงามงามค่ะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ น้ำไม่ต้องลดเลยค่ะ ตัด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 นะคะ แต่ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะแกงกับอะไรนะคะ แต่ตัดไปก่อนค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ไปเตรียมเครื่องแกงกันเลยค่ะ มีตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกนะคะ แล้วก็ขี้มิ้นค่ะ จากนั้นจุดเตาแก๊สค่ะ ตั้งหม้อเลยค่ะ ตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ พร้อมกับใส่พริกแกงค่ะ ในพริกแกงก็จะมีตะไคร้ หอม กระเทียม พริก แล้วก็ขี้มิ้นนะคะ นำไปบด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 ค่ะ แล้วก็เอามาใส่ในหม้อเรียบร้อยค่ะ ละลายละลายกับน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ในหม้อเลยค่ะ อันนี้คือวิธีการน้ำล้างครกนะคะ เมื่อก่อนเขาใช้เป็นครกตำนะคะ ตอนนี้ไม่มีครกตำนะคะ ใช้เป็นเครื่องปั่นนะคะ ก็จะเป็นน้ำล้างเครื่องปั่นค่ะ จากนั้นก็ใส่กะปิลงไปค่ะ ใส่กะปิแล้วก็คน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 นะคะ ให้กะปิละลายนะคะ แล้วน้ำก็จะค่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะ คนคนคนไปค่ะ มันก็จะกลิ่นมันก็จะเริ่มหอมหอมพริกแกงนะคะ กับกะปินะคะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ เราใช้กะทิกล่องนะคะ กะทิกล่องทีเนี้ยเราเอาไปแช่ตู้เย็นมันก็เลยจะแข็งนะคะ เราก็ค่อยๆบีบนะคะ แล้วก็ค่อยๆละลายลงไปในน้ำนะคะ ใส่ประมาณสามช้อนนะคะสามช้อนสามวักกันสามวัก เสร็จแล้วก็ละลายค่ะ ละลายนะคะ คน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 ค่ะ เราให้น้ำเดือดสักครู่นะคะ แล้วเราก็มาปรุงรสก่อนเลยค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งโนดนะคะ น้ำผึ้งโนดนะคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดสักครู่นะคะ จากนั้นเราก็ใส่ใบชะพลูเลยค่ะ ใส่ใบชะพลูลงไปนะคะ ใส่ใบชะพลูลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหมดนะคะ แล้วก็กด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  ให้ใบชะพลูกับน้ำแกงผสมเข้ากันให้ดีนะคะ แล้วก็รอให้ผักมันสลบค่ะ ให้ใบชะพลูสลบนะคะ ให้มันนิ่มอะค่ะ พูดง่ายๆคือให้มันนิ่มนะคะ ให้มันเสร็จแล้วนะคะ รอสักครู่ค่ะ จากนั้นเราก็มาดูนะคะ รอให้น้ำเดือดนะคะ เพราะว่าที่บ้านนะคะ มีคนใส่ฟันชุดที่สามเยอะก็เลยต้องกินของนิ่มๆ ก็มาเพิ่มน้ำลงไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะน้ำมันน้อยไป จากนั้นเราก็ใส่กุ้งค่ะ เพิ่งนึกได้ว่ามีกุ้งนะคะ แม่ค้าเพิ่งมาส่งเมื่อกี้นะคะ แกะก็เลยแกงใส่กุ้งค่ะ ใส่กุ้งไปแล้วนะคะ รอให้น้ำเดือด น้ำเดือดแล้วก็ชิมรสนะคะ สรุปขาดผงนัวค่ะ เติมผงนัวไปนิดนึงค่ะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายจบแล้วค่ะ จุ๊บจุ๊บค่ะ